อิมอันซู รู้สึกว่า ทางด้านตัวเสิร์ฟครับ ควอนฮอกจินของเกาหลีใต้ จะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ยังไหวครับยังสู้ต่อ เซตแรกนั้นไทยเอาชนะไปได้ก่อนแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก การแข่งขันในทีม A และจะเสิร์ฟโดยเกรียงไกรแก้วเมียนผู้เล่นหมายเลขสิบหก ปั่นหยอดไปอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับ ลูกปั่นหยอดของเกรียงไกรแก้วเมียน ลูกหนักก็ทำได้อย่างเฉียบขาดลูกปั่นหยอดก็ทำได้อย่างไม่มีที่ติ โอ้โหสร้างปัญหาให้กับ ผู้เล่นเกาหลีใต้เป็นอย่างมากทีเดียว จองวอนดกลูกนี้โอ้โหหมดปัญญาครับ สองศูนย์ ปั่นไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะคราวนี้งัดขึ้นมาได้ ขึ้นปั่นแบ็คโอ้โห อิมพันซูครับ แม่ โดน อนุวัฒน์ชัยชนะบล็อกได้อีกแล้วนะครับ หลายแต้มติดติดสามต่อศูนย์ครับทีมไทยนำในเซตที่สอง คราวนี้ยิงด้วยลูกหนักต้องแก้ไขข้ามมาครับเอาครับพัฒพงษ์งัดขึ้นมาได้ แต่ยอดอ้าวยังอยู่เหมือนกัน ขึ้นสันแบ็กอ้าวครับ ตอนนี้อนุวัฒน์ยังไงโอ้ โอ้โหแต้มนี้ สู้กันได้ต้องบอกว่า ทำเอาแฟนๆนั่งลุ้นกันไม่ติด อนุวัฒน์ชัยชนะพลาดแต้มนี้ครับน่าเสียดายจริงๆก็จะหวดเต็มๆแต่ว่าไปติดขอบเน็ตพลิกลงในแดนตัวเอง หนึ่งต่อสาม และแต้มนี้ควอนฮกจินครับก็เสิร์ฟได้ดีจี้เข้าใส่เกรียงไกรแก้วเนียนรับฉลับออกหลัง สองต่อสามครับเกาหลีใต้ตามมาติดๆทีมไทยจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ในรอบรองชนะเลิศมาเลเซียน้ำตาตกมาแล้ว ผ่านมาพัฒพงษ์ตั้ง ไปให้กับอนุวัฒน์คราวนี้ยังไง ขึ้นตี ฉลับผู้เล่นเกาหลีใต้ออกหลังไป ไทยนำเป็นสี่ต่อสองของการแข่งขันในเซตที่สองทีม A เซตแรกไทยเอาชนะไปได้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก เกรียงไกรเสิร์ฟ ปั่นไปอีกครั้งหนึ่ง น้ำหนักขาดไปนิดเดียว น่าเสียดาย สามต่อสี่เกาหลีใต้ตามหลังไทยมาติดๆ ก็ยังสูสีคู่ขี้ครับการแข่งขันในเซตที่สอง ข่าวนี้จี้มาใส่เกรียงไกร อนุวัฒน์ขึ้นทำ เด็ดขาดครับแต้มนี้ของอนุวัฒน์ชัยชนะ นะครับกลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับไทยนำอยู่ห้าต่อสาม จะเสิร์ฟโดยเกรียงไกรแก้วเนียน ผู้เล่นหมายเลขสิบหกคนนี้ในตะกร้อ Thailand ลีกเล่นให้กับเชียงใหม่ กดตักหนักยังงัดขึ้นมาได้อันซูขึ้นซันแบ็ก โอ้โหติดบล็อกของอนุวัฒน์ชัยชนะแต่ว่าลูกออกข้างไป เป็นแต้มให้กับเกาหลีใต้ตามมาเป็นสี่ต่อห้า จะประมาทไม่ได้ครับสำหรับทีมชาติไทย ในรอบรองชนะเลิศเกาหลีใต้ทำมาเลเซียน้ำตาตกมาแล้วครับเอาชนะมาสองต่อหนึ่งทีม จะเสิร์ฟโดย ฮอนฮอกจินผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง อนุวัฒน์ยังงัดขึ้นมาได้ กดเต็มๆโอ้นี่แหละครับเกาหลีใต้ทีเด็ดทีขาดยังมีให้เห็น อิมอันซู อายุเพียงยี่สิบสองปีเท่านั้น แม่บล็อก ลูกฟาดของอนุวัฒน์ได้ เฉียบขาดจริงๆตีเสมอเป็นห้าต่อห้า เสิร์ฟมาภัทรพงษ์ตั้งให้อนุวัฒน์ชัยชนะขึ้นตีเต็มๆ จะประมาทไม่ได้นะครับทีมชาติไทยแม้ว่าเซตแรกจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก่อนแล้วยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก เรายังหนีไม่ออกครับครับนะครับ วันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาไทยก็เดินทางมาชมกันคับคั่งครับ ดอกเตอร์สมชายประเสริฐศรีพันธ์ เกรียงไกรแก้วเมียนเสิร์ฟ เสิร์ฟไปดีแต่ยังอยู่ครับต้องแก้ไขข้ามมาโอ้โห แม่ แต้มนี้ของเกาหลีใต้ต้องชมทางด้านจองวอนดกนะครับ ปกติจะทำหน้าที่ชงแต่วันนี้ต้อง ขึ้นฟาดด้วยตนเองหลังจากที่หมายเลขเก้าอิมอันซูนั้นไม่มีจังหวะ แต่หลังจากขึ้นทำแล้วดูเหมือนว่าจะ มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าหรือเปล่า โอ้ยนี่ครับเดินขยกขยเยกออกจากสนาม ทำเอาโค้ช ลีคีฮุนนั้นถึงกับเคร่งเครียดครับนี่ครับ ลีคีฮุน เป็นผู้ฝึกสอนจอมเฮียบนะครับของเกาหลีใต้ คนนี้หมายเลขสามครับ ปาร์ค ยอนคุน เมื่อวานนี้ก็เกือบจะเอาชนะมาเลเซียได้เหมือนกันในเกมการแข่งขันในทีมที่สอง เป็นผู้เล่นตัวเสิร์ฟหน้าตาหน้า หล่อเหลาทีเดียว ครับสาวๆใครๆที่ที่ชอบดาราเกาหลีก็มาชมกันได้ครับที่ขอบสนาม Kings Cup โอ้โหครับดูอาการของ จองวันดกแล้วน่าเป็นห่วงทีเดียว หน้าตาบอกบุญไม่รับ ในจังหวะที่ขึ้นทำแล้วลงอาจจะผิดจังหวะนะครับ โอ้โหถ้าเล่นต่อไม่ไหวนี่อาจจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออก นี่ครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด ผู้เล่นตำแหน่งหน้าซ้ายชงจองวันดกอายุยี่สิบสองปี เป็นสายเลือดใหม่ของเกาหลีใต้ ลีคีฮันก็ลำบากใจเหมือนกันครับนั่นครับผู้ฝึกสอนจอมเฮียบของเกาหลีใต้ เกมการแข่งขันก็หยุดชะงักนะครับ ก็เรียนให้ผู้ชมได้ทราบว่าที่กำลังชมอยู่ขณะนี้เป็นเกมการแข่งขัน Sepak Takraw ทีมชุดชาย พรีเมียร์ดิวิชั่นรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ ที่ยิมเนเซียม ห้าพัน ที่นั่งภายในสนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ คนที่ที่เห็นในภาพทางซ้ายมือคุณกนกพันธ์จุลเกษมครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนเคียงข้างโดย พลตรีจารึกอารีราชกลันครับนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยและเป็นประธานสหพันธ์ตะกร้อนานาชาติ โอ้สงสัยจะไม่ไหวครับ อืม นี่ก็ภัทรพงษ์ยุทธพดีครับ ตัวชง ประสบการณ์สูงเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นอายุ ยี่สิบหก ปีในตะกร้อ Thailand ลีกก็เล่นให้กับ นครปฐม ประสบความสำเร็จมาแล้วในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่กรุงเวียงจันทน์ประเทศลาว จะไหวหรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันครับ นี่ก็เกรียงไกรแก้วเมียนครับผู้เล่นหมายเลขสิบหก เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม คว้าแชมป์ทีมเดี่ยวซีเกมทีมชุดซีเกมมาแล้ว และในตะกร้อ Thailand ลีกแฟนๆตะกร้อชาวเชียงใหม่ก็คงจะจดจำค่าหน้าตาได้ดีครับว่าเขาเล่นให้กับทีมจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็มีแฟนๆกีฬาชาวจังหวัดเชียงใหม่เดินทางเข้ามาชมกันค่อนข้างหนาตาทีเดียว นี่ครับ ผู้เล่นตัวสำรองทีมชาติไทย หลายคนครับก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติไทยไปลุยศึก เอเชียนเกมที่กวางโจวในปลายปีนี้ โอ้ ต้องมาดูครับว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับจองวอนดก เกมการแข่งขันทีมชุดหญิงพรีเมียร์ดิวิชั่นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยก็เป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของเวียดนามมาได้สองต่อศูนย์ทีมโดยทีม A เอาชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด สิบห้าต่อสิบ และทีม B ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ คว้าแชมป์เป็นสมัยที่สิบสามสำหรับทีมชุดหญิง คิงส์คัพครั้งที่ ยี่สิบห้า ครั้งนี้ จังหวัดเชียงใหม่รับเป็นเจ้าภาพ มีนานาชาติมาร่วมศึกถึง ยี่สิบสาม ชาติครับคึกคักทีเดียว โอ้เกมการแข่งขันหยุดไปนานทีเดียวครับ อาการบาดเจ็บของผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด จองวอนดก นั่นครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาไทยดรสมชายประเสริฐศิริพันธ์แล้วก็ท่านรองผู้ว่าทางขวามือสุดครับคุณพีระฟองดาวิรัต เดินทางมาชมด้วย คุณกนกพันธ์จุลเกษมพลตรีจารึกอารีราชกาลันนายกสมาคม ตะกร้อแห่งประเทศไทย วันนี้ ตามมาให้กำลังใจ เด็กๆในสนามแม่วันนี้น่าแปลกใจตรงที่ว่า เราชิงกับทางด้านของเกาหลีใต้พลตรีจารึกนั่งชมติดขอบสนามคนที่เห็นเสื้อสีฟ้าคิ้วขาวก็คือ ทางด้านของคุณนิพนธ์ศรีอาภรณ์ธรรมครับหรือว่าบิ๊กจ้อยเป็นอดีตผู้จัดการทีมตะกร้อทีมชาติไทย เป็นกูรูวงการตะกร้อไทยอีกคนหนึ่งครับเอาละครับกลับมาชมเกมการแข่งขันในเซตที่สองกันต่อไทยนำอยู่ สกอร์อยู่ที่หกต่อหก ภัทรพงศ์ตั้งให้กับอนุวัฒน์ชยะขึ้นตี หนีไปเป็นเจ็ดต่อหก เกมการขันในเซตที่สองทีม A ไทยนำอยู่เจ็ดต่อหกเซตแรกไทยเอาชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก เกรียงไกรจะเสิร์ฟ กดไปหนักๆที่นะครับหน้าซ้ายชง อันสูแต่ยอดแต่เกรียงไกรรับไว้ได้อนุวัฒน์ขึ้นตี แต้มนี้ทำได้เด็ดขาดนะครับอนุวัฒน์ชัยชนะผู้เล่นหมายเลขสิบสาม หนีไปเป็นแปดต่อหกแล้วครับทีมไทย นอกจากเสิร์ฟดีทำดีเกมรับต้องเหนียวแน่นด้วยนะครับ แฟนๆที่ อยากจะมาชมกันในสนามช่วงนี้ก็สามารถเดินทางมาชมกันได้นะครับ ยังเหลือเกมการแข่งขันอีกสองทีมให้ชมกันนี่เป็นเพียงทีม A เท่านั้นในเซตที่สองไทยนำอยู่แปดต่อหก เกรียงไกรเสิร์ฟ กดไปที่หน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่ง อันสูขึ้นซันแบ็กติดอนุวัฒน์อืม ออกไปนิดเดียว เจ็ดต่อแปดเกาหลีใต้ตามหลังมาติดๆ จะประมาทไม่ได้นะครับทีมไทย นี่ครับเสียงเชียร์จากสาวๆเพื่อนร่วมทีมของเกาหลีใต้ เจ็ดต่อแปด กดพลิกเน็ตมาแต่อนุวัฒน์ยังรับได้ คราวนี้ เรียกว่า ตั้งเองทำเองครับเพื่อนไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอนุวัฒน์ขอโชว์เอง อืมฮึ เก้าต่อเจ็ดอนุวัฒน์ชัยชนะผู้เล่นหมายเลขสิบสามเป็นชาวจังหวัดตาก อายุยี่สิบแปดปี